โลกนี้มีตำนานมากมาย และหนึ่งในตำนานเหล่านั้น มีเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ อันกล่าวถึงการต่อสู้ระหว่างความดีงาม และความชั่วช้าอหังการในอดีตกาล
<laughs> เจ้ารณพักษ์ลูกพ่อ จงนำทัพอสูรอันแข็งแกร่งของลงกาไปบุกยึดสวรรค์ให้เป็นที่ประจักษ์ถึงพลังอำนาจของข้าพญายักษ์ทศกัณฐ์
บัดนี้จึงเข้าสู่ไตรดายุค อันเป็นช่วงสมัยที่มารอธรรมกลืนกินทั้งสามโลก พระอิศวรบรมเทพเห็นถึงเวลาอันควร จึงโปรดให้องค์นารายณ์เสด็จอวตารเป็นราชบุตรท้าวทศรถแห่งเมืองอโยธยา
นางกากนาสูรเจ้าจงไปก่อกวนไม่ให้เหล่าฤาษีบำเพ็ญเพียรได้ให้รู้ว่านี่มันเป็นป่าเขตแดนของข้าพญายักษ์ทศกัณฐ์
พระวิสิตและพระสวามิตรฤาษีจึงอัญเชิญพระกุมารรามไปปราบนางยักษ์ บัดนี้พระรามเติบใหญ่เป็นโอรสหนุ่มผู้งามสง่า พระรามร่วมพิธียกมหาธนูชัยที่กรุงมิถิลา ถ้าผู้ใดยกได้ ท้าวชนกจะยกธิดานามสีดาให้ หลังอภิเษกกับสีดาแล้ว ท้าวทศรถจึงเรียกพระรามมาเข้าเฝ้าเพื่อสอนสั่งทศพิธราชา
พ่อจะให้ครองสมบัติสืบวงจักรพรรดินาถาจงตั้งอยู่ในทศธรรมาเป็นตราชูโลกทั้งไตรดาน เจ้าจงเลี้ยงเสนาพลากร ให้ถาวรดังร่มพฤกษาสาร เอาความสัตย์สุจริตเป็นประธาน คือรากแก้วกิ่งก้านดอกใบ จงแผ่เดชาวรายศให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักร แก่มนุษย์เทวันคนทันยักษ์ ลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้
ท่ามกลางความยินดีต่อข่าวราชาภิเษกของพระรามไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่า พระองค์ต้องพบกับความพลิกผันครั้งใหญ่
ประกาศพระราชโองการให้พระรามออกเดินป่าเป็นเวลา สิบสี่ ปี แล้วให้พระพรตขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยา
เป็นการง่ายที่พี่จะใช้กำลังเพื่อให้ได้ครอบครองซึ่งอำนาจ ทว่านั่นมิใช่วิถีทางแห่งกษัตริย์ผู้ดำรงธรรม ชีวิตแห่งกษัตริย์มิได้ดำรงอยู่เพื่อครอบครองอำนาจและความสุขส่วนตน แต่มีชีวิตอยู่เพื่อรักษาธรรมแห่งโลก และสันติของปวงประชา แม้นจะลำบาก และต้องเสียสละสักเพียงใด ก็ต้องอดทน อดกลั้นอย่างที่สุด จึงจะเรียกได้ว่า ราชาแห่งปวงราษฎร์อย่างแท้จริง
ในการเสียสละเพื่อรักษาสัจจะพระบิดาของพระรามในครั้งนี้ ก่อให้เกิดแบบอย่างคุณธรรมที่น่าสรรเสริญไปทั่วทุกแว่นแคว้นทั้งสามโลก ทว่าอีกไม่นาน ปฐมบทแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่แห่งองค์รามในการปราบเหล่ายักษ์อธรรมกำลังจะเริ่มขึ้น สีดา ตัวเราตัวเราตัวเราจะไปเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้าเจ้าเจ้า